Help เฮีย เยอะเยอะแล้วใครโดนแดกตาหน้าตาตากูเลย วิ่งก่อน วิ่งก่อนอยู่ข้างหลังกูนี่ อยู่ข้างหลังกูนี่ว้า ที่มีแมงตามไม่ลดละเลย โอ้ยด่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันด่านพีระมิดนี่ว่ะพีระมิดพีระมิดกีซ่าแต่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันไม่ใช่พีระมิดเขาเรียกว่าอะไรวะ บูชายันเอี้ยนึกว่าตกแล้วจะเป็นอะไรมากันแล้วด่านอะไรวะเนี่ยอะไรอะ เดี๋ยว เอามองอัดก็มาทุกคนเดี๋ยวเราได้อะไรอะตัวอะไรอะอันนั้นอะเอ้ยมีสร้างประตูปิดได้ด้วยเหรอสร้างประตูกันผี ไว เพื่อนมันอยู่ข้างล่างเพื่อนมันขึ้นมาหรือยังโว้ยมาแล้ว ว้า สวัสดีครับ ตายหากันหมดเลยข้างบนอะไรอะสวัสดีครับอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งฆ่ากูเฮ้ยเดี๋ยวว้ายสมอ เว้ยเว้ยเดี๋ยวเพื่อนเรากำลังจะตายช่วยเพื่อนก่อนแล้วนั่นอะไรอะ แล้วมันมีแต่นะเดี๋ยวมันเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วโอ้โหเพื่อนเนี่ย เพื่อนโดนแดกเพื่อนโดนแดกไปแล้วเอ้ยเพื่อนเราไปช่วยนายเองเราจะช่วยนายเองกด E ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนข้างบนก่อน หวังว่าข้างบนจะไม่มีใคร วายไม่มีกระบะละค่ะ วายเวอร์เยอะเฮ้ยมันวิวไม่นิ้วไม่นิ้วอะไรค้างหูกูเนี่ยเอ้ยมันไล่เพื่อนมาแล้ว กูขอช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยได้หรือเปล่าวะช่วยไม่ได้แล้วอะไรวะเนี่ยเพื่อนเราตายไปแล้วทุกคนนะ เราได้ เดี๋ยวตรงนี้ก็มาเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่วายยูมันเล่น อ๋อเสียงใครมันกระดูกกระดูกแตกเลยเมื่อกี้แกรบดังแกรบเลยเมื่อกี้อ้าว what what ทำไมเราวาร์ปได้ไม่เป็นไรช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวกดช่วยเพื่อนนี่ได้ได้ตังค์เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมาสองตัวเลยเหรอใจเย็นๆลูกพี่ เว้ยเว้ย yes yes too slow อะไรอ้าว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 วาร์ปได้ ทำไมกูวาร์ปได้เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ มันมีคำประชดกันด้วย หนีไปเพื่อน เพื่อนเพื่อนหนีไปเฮ้ยขอบคุณครับ แบกกันอย่างนี้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเพื่อนมันมาเลยจ้า มัวแต่แบก กูตาย ไปเว้ย โอ้ นี่อะไรอ่ะอันนี้จุดจุด spawn ซอมบี้ซอมบี้อะไรจุด spawn ปีศาจไปดูเอ้าเหรอเพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนรอด้วยดิเพื่อน ว้ายเราเจอนายแล้วนายอย่าไปทางนั้นนาย นาย มันเดินกลับยังไหว เมื่อกี้เพื่อนกำลังจะเดินไปทางนู้นเลยเดินไปเจออุ้ยเฮ้ยนี่มันจุด spawn ซอมบี้นี่หว่าเกิดวิ่งกลับไหมอุ้ยอันนี้อะไรอะทางตันนี่ว่าแล้วไปยังไงอะอ๋อไม่ได้ทางตันนี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว ตกตกวิเสียงผีมันไม่มีเลยว่ะทุกคนครับคุณผีคุณผีว้า เสียงใครดังแกรบ อุ้ยโดนแดกกันหมดแล้วไหนไปดูดิได้ยินเสียงเหมือนมีคนโดนกำลังโดนแดกนี่ไงเพื่อนเราช่วยนายเองเราจะช่วยนายเอง ไม่ต้องใครมาแดกว้าย <laughs> มึงมีน้องหมามาด้วยวัดดามดมวัดดามดมอะไรมึงดอก เพื่อนมึงเดินไปโดนแดก เอาไปอีกแล้วฮีโร่ นี่เราล่อไว้ให้เราล่อไว้ให้เราล่อไว้ให้เธอ เธอแตกว้ายว้ายชิบหายแล้วกูเดี๋ยวกูโดนลมเดี๋ยวไอ้หมาน้อยใจบ้า แหวะ โดนมา อยู่ตรงนี้แหละเราอยู่ตรงนี้แหละ วายไอ้โง่ขึ้นมาไม่ได้เพื่อนเพื่อนมันลากมาแล้วเพื่อนมันลากมาแล้วเฮ้ยเยอะ โคตรอย่างน่ากลัว เย้ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วทุกคนครับดู little board ดิใครรอดบ้างเนี่ย พอมีเหลือรอดอยู่สามคนที่ไม่โดนแดกเลยทุกคนครับที่ตายมีอยู่สองคนส่วนในขึ้นที่ขึ้นขีดลบๆนี่น่าจะเป็นแบบว่าล้มนะทุกคนครับล้มแต่ว่าไม่ตายอ่ะเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกตกเพื่อนมันเราใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไอตัวนั้นนี่หว่าใช่ไหมแล้วกู ไอตัวบะเมือก ใช่ป่าวะที่มันอยู่ในนั่นไงชัดเจนแล้วมันเพื่อนเพื่อนเราไม่ได้มาคนเดียววายวายวิ่งมันหนีเสือป่าจระเข้แล้วกูเฮ้ยวาย มึงจะตามกูมา โคตรอย่างน่ากลัว เฮ้ย เพื่อนเขาวางอะไรวางกับดักเหรอวายตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ อะไรไม่รู้แต่มันมาแล้วล่ะเฮ้ยชิบหายแล้วกู ว้า เวอร์เวอร์ตามหลังกูมาแล้วอุ้ยมันไปไล่คนอื่นแล้วไปเลี้ยงวะ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เสียงใคร เสียงใครเขาโดนแดกโดนแดกอยู่ในห้องนี้ ว้า อุ้ยมันไม่ไล่เราแล้วทุกคนมันไปไล่คนอื่นเปลี่ยนเป้าหมายง่ายจังวะเนี่ยอะไรอะ ว้า อะไรไม่รู้แต่มันมาแล้วแหละโอ้โอ้ my god ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน เงย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยว้ายว้ายอย่าอย่าทำผม เพื่อนโดนแดก แง่ผมรอไว้ให้ผมรอไว้ให้ผมรอไว้ให้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าอย่า ว้า help help จุงลากกันเที่ยว วัดดามดมวัดดามดมโอ้ยหลังถลอกแล้วเงี้ยเราแอบตรงนี้มันมีคนเห็นปะมีนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว what the bomb เดี๋ยวแบบ help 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 เฮีย วิ่งแล้ววิ่งแล้วเดี๋ยวชิบหายแล้ว เยอะ เยอะแล้วใครโดนแดกต่อหน้าต่อตากูเลย โอ้โหแล้วตายกันเกลื่อนเลยไม่มีใครรอดเลยเนี่ย วิโหวตด่านโหวตด่านใหม่วะ วิด่านอะไรวะเนี่ยทะเลทรายนะทุกคนครับเอาได้ <laughs> ด่านนี้แล้วกันว้าวนี่มันด่านทะเลทรายทุกคนครับ <laughs> ขึ้นก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมมีปัญหากับการขึ้นแต่เรามีมรถหน้าจอมต้องสั่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมองไม่รู้เรื่องแล้วครับ ว้ายเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นๆลูกพี่ มาเยอะลงไปช่วยเพื่อนก่อนลงไปช่วยเพื่อนก่อน กด คิว กด คิว กดวัดจ้า <laughs> มันต้องลงต้องเล่นกันแล้ว <coughs> ด่านอะไรไม่รู้แต่เราขอเข้ามาเล่นหน่อยแล้วกันอุ้ยเสียงอะไรอะเมื่อกี้แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดเพื่อนเรากำลังอุ้ยนี่ไงเพื่อนเรา ว้า <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราอันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะทุกคน โอ้ แมงไล่เพื่อนไปแล้วหมีเฟดดี้โอ้แมงออฟ ออมมาทางนี้ลากมาหากูด้วยเฮ้ยเดี๋ยวพี่หมีพี่หมีอย่าเพิ่ง วิ่งก่อน วิ่งก่อนอยู่ข้างหลังกูนี่อย่าอยู่ข้างหลังกูนี่ว้า พี่หมีแมงตามไม่ลดละเลย แล้วเพื่อนเข้ามาชุมนุมอะไรอยู่ตรงเนี้ย เย่ เอ๊ะเย่โยโยเอเอโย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  แม่งมาเปิดเพลงเต้นระบำมาเลยอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์ปะเนี่ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ว้าว double kill อะไรนะตายกันในซอกวีเพื่อนอยู่กันเต็มเลยเดี๋ยว มันคือตัวอะไรใครบอกคนเดียวประเด็นกูแล้วเพื่อนโดนแดก เพื่อนโดนแดกเจ๊เจ๊อย่าวิ่งไปทางนั้นเจ๊เจ๊เจ๊ผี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 มันอยู่ตรงนู้น กูบอกแล้วเจ๊ว่าผีมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เจ๊ก็ยังจะวิ่งไปกันน่ะตายห่ากันหมดเลย <laughs> Little Bot เป็นไงทุกคนครับ <laughs> ผมคือ number one ผมไม่ไม่ตายผมไม่ตายผมบอกเลยช็อตนี้ไม่มีใครจับผมได้อะจริงมาทุกคนครับตาสุดท้าย ตาสุดท้ายผมจะไม่โดนแดกผมบอกเลยไม่ไหวแล้วทุกคนครับเสียงแหบ โอ้โหเล่นเกมแบบนี้เสียงไม่แหบได้ไงล่ะครับเสียงใครเขาโดนทำอะไรอ่ะว้า เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ใจเย็นเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนอย่าหนีกูเพื่อน ว้าหยิบ หยิบปี้มา โอ้โห เล่นเกมแหกปากขนาดนี้ไม่เสียงแหบได้ยังไงล่ะครับลงไปในน้ำได้ไหมเนี่ยจะตายหรือเปล่าลองดูดิ แล้วเพื่อนที่เขามาอยู่กันขอบแมปดูคนครับ ทำไมอยู่ขอบแมปแล้วมันจะรอดเหรอคือ <laughs> ทุกคนครับผมจะล่อล่อผีให้ไปหาเพื่อนที่ขอบแมป <laughs> มาเลย คุณจอน พี่จอนกูมาแล้วพี่จอนกูมาแล้วพี่จอนเพื่อนกูไม่ได้มาคนเดียวเพื่อนพี่จอนกูมาจับ <laughs> วงแตก เว้ย <laughs> วงแตกเอาทิ้งกูแล้วไม่เอาเฮ้ย เออเอาเอาเข้าไปทิ้งกูแล้วไปยกคนอื่น เพื่อนมาแล้วอยู่ข้างหลังวิ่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 งอย่าหันหลังกลับไปมองนะ แหละก็บอกแล้วอย่าหันหลังกลับไปมอง โอ้โหเอ้ย <coughs> โอเคครับทุกคนนะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ <laughs> นะครับผมสำหรับเกมนี้ Roblox เนี่ยในด่านเอ่อ Evade นะครับผมด่านหลบหลีกนะครับ หรือว่าโคตรมันยังปั่นเลยถ้ามากับเพื่อนนี่น่าจะมันเลยเนี่ยเออโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมใครชอบลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอ้เสียงแหบไปแล้ว <laughs> เสียงแหบไม่ไหวแล้วทุกคนครับขอไปจิบน้ำมะนาวก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ